วันนี้น้าใจจะมา DIY ครับ น้าใจสั่งปลอกหดแบบนี้นะครับ นี่ครับ ลายสีแดงเลยถูกหรือแพงก็แดงไว้ก่อนครับคันเบ็ดน้าใจสั่งมาเนี่ยมันไม่ได้เคลือบ ด้ามไม้ก๊อกแต่ไม่ได้เคลือบครับ ก็เลยเอาง่ายๆนี่ ใจสั่งมา จริงๆเส้นหนึ่งมันก็ยาวนะนี่น้าใจทำตัดไปแล้วสองท่อนครับนี่ท่อนนี้ สองท่อนแล้วก็ยังเหลืออีก นะครับ ใจจะ ใส่ประมาณนี้ครับให้มันเลยด้ามเรามาหน่อยหนึ่ง กับข้างบนครับให้มันเลยอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าตอนเราเป่าลมร้อนเนี่ยด้วยตัวเป่าความร้อนเนี่ย มันก็จะหดเข้าพอดีพอดีเลยอย่างเช่นตัวนี้ครับ ทำเสร็จแล้วนี่ ครับ สวยเลย ใส่ง่ายๆเลยครับ สวมชุบเข้าไป แค่นี้แหละ แล้วก็เป่าเลย เป็นไงล่ะครับสวยเลย เรียบร้อยครับ นี่ เดี๋ยวเลยครับ ผ่าน